สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ มาพบพ้อครับ คนวิถีคนเอาถ่านอีกแล้วครับมื้อนี้
หันเปลี่ยนสีหูจักว่าติ
กับบ่าวภูมิเขาเขาใหญ่ครับ นี่เพิ่นที่
เออหูจักอยู่ประเทศแบบนั้น
คนเอาถ่าน
หันเป็นสีหันเป็นสีบ่
นี่ครับ สอบละร้อยหกสิบบาทครับผม
ของแท้เด้นี่จิกล้วนๆเด้นี่
อืม บ่
จิกกับมันขาม
อืม ไม่จิกก็ไม่ขามครับผม ส่วนเพิ่นเห็ด บรรจุแบบสวยเลยครับ
โอ้ย เร็วเย็นของแมวหรอกไส้เฮ็ดไหนว่าสิต้นสีตอนได้
ครับ
หากงูได้เลย
บรรจุแล้วกับเอาไปจำหน่ายครับผม
เอ อ
อืม โอ้นี่ครับเป็นเห็ดสวยสวย
อืมเฮ็ดคำอยู่ที่นี่
บ่ โอ้แม่บ้านแม่เรือนผมก็เลย
สวัสดีครับ
ป๊าดน่ารักจังเลย <laughs> โอ้ ได้ยินข่าวว่าได้เห็ดอยู่ใต้เบาะรถติ
ครับ <laughs> ช่วงนี้เห็ดเริ่มสิออกใต้หัวแล้ว
<laughs> เออช่วงนี้กำลังสิเริ่มเลยครับช่วงเห็ดออกใต้เบาะนี่ครับเห็ดเขาเอิ้นเห็ดอิหยังนี่ครับเซฟ
กินแฮดครับ
เห็ดตีนแฮดครับผม นี่ครับวิธีการแกง
มีคนในพื้นที่ตัว
เราต้องต้มให้มัน
เขาโทรไปถามได้
ให้มันเดือดให้มันคือยังต้ม
ฝนมาตกเขาจะ
อิหยังเกาะต้มมัน
ต้มเห็ดขม
เออต้มให้มันจะ เซาขมคือว่าเหรอให้มัน เจือจางลงจักหน่อยครับ
ว่ากันได้ ดูหม้อวางไหนเดี๋ยวกันมากันแต่
อืม ครับ
ว่า มันว่าเพื่อจะมาครับจะไปซื้อนมมาไว้ให้ลูกเราเด้อ โอ้ยเจ็บสาย
อืม ครับ
เป็นป่าแล้วนะเด็ก
คนเอาถ่านเอาฟืนครับ
กินก้อยเนาะแจ๋วเนาะก้อยป่าเนาะ
ก้อยก็กิน
เออ
ไอ้เจ็บแล้วมึงเห็นบ่
มึงตัว
แต่ว่ามึงเตรียมของให้กูได้กูจะคั่วเตรียม
เอาบ่ยาก
ของหยังอยู่นี่เยี่ยมของกินเมียบ่
เครื่อง เตรียมเครื่อง เตรียมเครื่องเตรียมหยังตัว
มันไม่ยากดอกเครื่องมัน
เฮ็ดซอยกูตัว
มันบ่ยากดอก
เมียไม่ยากทำเครื่องเพราะว่าเครื่องกูติดได้อยู่
อืม
เมื่อเขาลงงุ้มตอนนี้นะพี่น้องเชียงกง
โอ้สิเบิดบ่ล่ะเตานี่ก็เลย
ในป่าสองโลแต่ มือ
มันสิบ่เบิด
มือก้อนเนี่ย
อยู่ไส
พี่น้องเชียงกงอยู่ใส่บุญถามมา
โอ้
ปุ้ม
นี่หม้องเดียวนะ
อืม ครับเป็นกำลังเรียบเรียงแบบตั้งเอาก็ได้ครับตั้งหรือนอนก็ได้
เดี๋ยวนี้ปลาจุ่มปลา แต่ปลานั่งหมกหมอว่าวะ
บ่ไหวนอนบ่บ่บ่พอดี
อืม
เปลี่ยนฟืน
เราอย่านั่งอ่อนปลานั่งไง
อืม ครับ
ไปเอาแล้วแม่
อืม
มันจะอยู่ก็ให้กิน
นี่ครับ ต้ม
เขาจะเป็นบ่
แกงเห็ดครับผมคือว่าต้มส้มเห็ดก็ได้
คือว่าผู้มาคว่ำ
เห็ดตีนแฮดครับ
บานนี้
โดยเซฟใส่ กับ กาดตรงไหนตรงหน้าอีกแล้วครับ เป็นยัง มันอร่อยเพิ่นบ่
โอ้มันแซ่บโพด
เนี่ย
โอ้นี่ครับ
ว่าว่าว่าแซ่บว่าว่าแซ่บกัน
แกงเห็ดครับผมแกงเห็ดตีนแฮดสูตรเซฟไส้แหละครับ นี่ครับ นี่หอดแมงจุยจี้นูนพร้อมครับขัวเหมือนเดิมเลยครับแซ่บ
อีเรียกกู กูได้ซุ่มดอกเสียงงามเนี่ยกูเรียกไว้ใต้บ่อเบิด
โอ้ยขวบเลย มีการเรียกไว้พร้อม
ว้าย
ไม่ดอก
เฮียเครียดคือบ่ได้อีดอกคน มาคุมอย่างนี้ตะไคร้เห็น
ไม่ใช่
นะ
ไม่ขายหรอวะ
ดุกดิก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  ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
ปากไม่เท่าแล้ว
มาขี่ห่อนครับดุกดิกหาปลามากินพร้อมได้หรอ ดุกดิกดุกดิกดุกดิก หืม ครับ ช่วงนี้บ่อึดครับแมงกุดจีนี่ พอได้กินอยู่เด้ เลี้ยงงัว
ช่วงนี้กุดกีครับ
อืม
ฝนมาอีก
มีงัวได้ยังได้กิน
มีงัวมี
ฝนมาอีกหน่อยนี่ดิ
อืม
เป็นหน้าเห็ด
เห็ดกะสิงอกใต้เบาะรถเซฟคือเก่าแล้วครับบัดที่นี้
บ่
ยอด ครับ สากได้ไหนสาก ได้จะได้ประจำ ขั้วรถ
โว้ยมือนั่นทาเบิดมือเนาะโอ้ยผ่านไป นอนถึงค่ำนอนถามหน้าเฮียนโอ้ย
นอนเล่นด้วยกันแล้ว พลิกไปพลิกมา บ่สะดวกปานใดเนี่ย ต้องบ่ซุ่มทำมันที่ไปวันศุกร์นี่คือบ่ต้องกินเลยย่ำแลง ไปเลย
อ้าวว่าคืออีสอด
ปลาดุกเนี่ยเนาะ
ถ่ายคลิปเด้ ไม่ต้อง
โว้ ไปยังไง
ไอ้ศพนะไอ้ศพ
ตัวน้อยเลย
นี่นะบอกกันมันลอยเหียคนลอยคู่อยู่นี่
บ่บ่บ่มีอีกตัวนึงอยู่ ตัวนี้วันตัวใหญ่เลยนี่
ไม่ไม่ต้อง
เออ
อืม
ไม่ต้องใช้แหใช้มือครับนี่
ว่าปลาดุกเรื่องเนี่ย
เอาสูตร เอาสูตรไง
สูตรบ้าบ่ไปศพห่วย
นั่นดิ
ไปศพ
อ่ะ
อืม
โอ้ยมึงจะมาอายยังกูเลยสิมาไปมึงอยู่นี่
ว้าว
มือกูมันนั่น
นี่ครับ หัวแมงกุดจี
เอาเก่าตัว
แกงเห็ด
ก้อยแซ่บเลย โอ้ย
ให้มันสดๆก่อน
อืม คือหน่องมันยายอย่างสุดตัวนึงอืม อืม อืมเอาไว้แล้ว
ไม่ต้องถามบอกขึ้นมาเลย เขาจะไปผู้เจ้า
กินมาได้ปลาหนัง ปลาหยังมันมีหนังกี่
เกือบเลย ครับ
หัวใส่ใส่ใส่
ไม่ใช่ด่างไม่อยากปลา
ครับ
ไม่รวด
เออ
กับแก้ม
โอ้มันติดด่างบอกแอนมันก็ยังจ่ามันติดด่างในยามเดียววะ
อ่ะไม่วันบ่
เนาะ
วัน
หลังเห็นนี่มันบ่อยู่ปลายแล้วเขา
เว้ยมันยุ่งกันเนาะ
เออ ถึงข้าวซวยมัน
อืม
เฮ้ย
ผู้บอกหัวแข็งไงกูนี่นะ
เอาหัวแกงมาทันเพิ่นว่า
งมป่าด้วยมือเปล่าครับผมโตยังไงเลย เฮ็ดกินแห่รายการเลย
มึงไอ้ มึงมึงใช้มึงเลี้ยวละ มึงเบานี่
อยู่ใต้สะพานเนี่ย หอยครับ
กูบ่งมสามารถเด้อ
แล้วปลาโคตรปลาเนะ
อย่าปล่อยเด้อย่าปล่อยกูกูเขาในเหาะเด้
ยุ่งเจียวจนเขาจะไล่หนีอยู่ฉัน
งมแม่นได้เหรอท่าน ไง ขึ้นย่ำได้ก็ขึ้นเด้อท่าน
มันเหมือนมันได้ได้ตัวใหญ่เนาะใส่
เนี่ยปากเขาก็ยังได้เนาะ
บ้านนกเขาไปกำ
อืม นี่แบบเป็นการผ่าครับเนอะงมแม่ตัวใหญ่ครับ อืม
มันบ่ยากเด้มันบาดมันสิได้
งอ
เมื่อต้อมต้อมต้อมขอหาการ แหงนลงขี้ตม มันสิอยู่เนาะ
ตาขาวป่าน ลีนแล้ว
เป็นอะไรของคนนะมัน
เกินกบตัวนึงอยู่หั่นล่ะ
มาเอาทุ่ม
จัดมันเนาะ
พูดอยู่ห้องไง
มันห้องยังหูห้องกันอยู่นี่ ครบ
ฮะ
จะว่ากูคือใส่ย่านก็คือเด้ มาแล้ว งานนาน
หมอหมอสิขับก็ซอยมันลงเต่าซอย
ครับใครจะบอกว่าครับตรงไหนเฮาแจงหลินเนาะบ่เหมือนเนาะแมงนี่
แต่ว่า จิตใจกินนะ <laughs> ยากกันพร้อมดิ <laughs> สามตัวเลยดิ โอ้ขวบแม่งอยู่นู่นขวบน้ำใดในการรีครับ
แมงกุดจี
โอ้ยเอาเกียร์ อืม
น้องเงินน้องอันก็ได้การด้วยกันน้อง
นี่แกงเห็ดเดี๋ยวเขาถึงออกเปรี้ยวถึงแซ่บ
อืม
มวยออกเปรี้ยวอยู่
แกงเห็นตั้งแกงให้ยานางเอาเอาเอาเพื่อนกูมา
อืม
ให้ยานาง
ขาดน้อง
เว้ยแต่ว่ามันแซ่บกว่ากันในไทย มันแซ่บอีกแบบหนึงเด้
เออนี่ยากบอกอยู่เว้ยขาด
แกงใส่แกงเห็ดเพาะนี่ ต้มนี่ยังบ่สู่แกงเอ้แกงใส่อัน ยานางนี่บ่โอ้ยสามารถเลย
ใส่โจใส่ยังไม่พร้อมมา
บ่ได้ใส่ใส่แต่อีหลอกก็อีง้อมแหม
อืม
ครับ อันหันมีใบก็ใส่ใบจังน้อยเห็นมีผมจังน้อย
ไอ้การ
แซ่บ
ไม่ไหว อะไรป่า
อืมไหนเป็นไรโดด ข้างหลังนี่
เออ
ข้างหลัง
จับปลาด้วยมือเปล่าครับผมแม่นเจ้าตีน
เฮ้ย
ตีนจับปลาครับไปที่
นี่ช่วยดิไหมนั่นแหละข้างหน้ามั้ง
ปลา ปลาใหญ่ครับเสด็จเมื่อกี้นี่
อะไรละข้างหน้าไปข้างอันซ้ายข้างหน่อย
มันมีอัน
เห็นบ่
มันมีอันนี้ก็ก้อนหินใหญ่อยู่ <laughs> จะไปไปเลี้ยวไหล
นี่เหรอข้าง ก็เขาปลาบัวหรอวะ ยังเขาปลาบัวอยู่
บนเขาบนเขา
โอ้เสด็จเลยแต่เดี๋ยวเนาะ
เขาปลาบัวแล้ว
นี่ครับพอดีสิบสี่ให้ไอ้บนคนโกมาขุดลอกน้องให้ครับ
หัวบัวนี่
นี่มัน
ครับป่าหลายหลายครับอยู่ใน
กว่าบัว
ป่าหญ้า
บ่เขา
นี่กว่าบัวกว่า
อืม
ปลาหัวสามตัวก้อยจะยิ้มนะ
นี่ครับ งมป่าด้วยมือเปล่าครับผมเนี่ยได้ ตัวหนึ่งใหญ่ครับ ปลาในซี่ตัวครับผม ก็มีแต่ตัวไข่ตัวนี้ เนี่ย โอ้ไข่เต็มท้องนะครับ
กล้วยอยู่เด้
ปลาคุยล่ามตัวไว้ปลา
ปลาหัวแข็งได้ไหม
เหยียบเนี่ยบางอย่าง
ฟังเสียงโง่
สองหัวเหยียบ
นี่ครับมีปลาสลิดบางบ่อด้วยมีบางบ่อครับผม
แต่สุยหลัง
อ้าวได้การด้วยเวย
เรียบร้อยถึงตี
ทางสู้คือกี่คืออย่างคือหรอก กล้วยป่าไปแล้วว่า
นี่ครับงมป่าด้วยมือเปล่านี่เพิ่งใหญ่ก็มูครับผม ปลายี่สกปลานวลจันทร์แหละครับ คล้ายๆ
พื้นเนาะ
โอ้
มันหมุน
แซ่บแซ่บขัวแม่งครับผม
พุ่ม เหยียบติดขี้ตมไว้ดิเพิ่นหมุนไปว่า
แกงเห็ดกระแซบเดี๋ยวแต่น้ำครับผม
หัวมัน
เพิ่นหมุนบ่ได้
แม่บ้านแม่เลื่อนผมนี่ แซ่บทุกเมนูครับ
เพิ่นไปบ่ได้เพิ่นจะ
รายการ
ตัวบ้านนี่
เดี๋ยวบ่าวพุ่มให้
ตายออกมา
ว่า
ฟื้นลงเตาจุดเตาอีกต่อครับผม
ต้นมันด้านหน้าเพิ่นไปเลย
เมนูกับแกล้มครับผม
ครับสุดยอดครับ
เบิดเบิดแล้ว
เบิร์ดยางครับ
เบิดตัวอย่าง
ตีขึ้น
รายการ
อยู่ใส่กระไปออกมาแม่ กระไปออกมา
อือ นี่ครับได้เวลขั้นตอนแล้วครับ โอ้เอาลงจนเต็มเตาบ่เต็มมันได้
มันไม่โกนมันเฮ็ดยาก
อืม
โอ้ยมันนอนกวนคือคนอยู่
โกนนั่นแล้ว ไล่กูเสียผลนี่ยามมันโกน
โอ้ไฟไหมไม่ได้การเลยวะ แม่ง ครับขั้นตอนการจูดเตาแล้วครับบัดที่นี่จูดฟืนเผาถ่านแล้วบัดที่นี่
เงาเอาเพื่อนสองอันมา
เดี๋ยว
ที่มาดังอัน
นี่เด้
ก่อนยังบ่ได้ดังเนี่ยข้างใต้
นี่บ่
พูดพูดพูด ไม่อีกสองอัน เดี๋ยวใส่ไฟไว้พร้อมนะ ยังบ่ได้ดังเนี่ย
เตรียมคุบหมูครับ
เตรียมตัว
เออ
แรกออกเปรียวครับ
นี่ครับมันสิ
แปลวพูดแปลวนั่ง
มันมีสองเปลวเดี๋ยวผมเป็นรักข้างฝุ่นก็ได้มั้ย
อย่าควนมาไปดอก อย่าเกิดว่าควนมันอยู่ออกแปลวหันเปิดจังสิ
อืมนี่ครับมันจะเป็นเปลวนี่นะครับย่ามเพิ่นนั่น ให้กะว่ามันติดแล้วเพิ่นสิ ปิดอันฝาได้บาดที่นี่ ปิด แท่งเหล็กนะ
ที่แรกกับว่าจักคือกันนะแต่เบื้องในคือกันนะ
อืม
แต่ว่าได้สูตรใหม่แล้วที่เฮ็ดบ่คือไผได้หั่นน่ะปิดแต่ดินบ่ได้อยู่ซื่อมันเฮ็ดบ่ได้
อืม
เฮ็ดตามใจเจ้าของบ่ได้นะเฮ็ดตามใจเจ้าของ
แบบบ่ได้ปั้นเตาเลยครับเอาแบบจังซี่เลย
คุ้มค่ากว่า ได้ไวกว่า
อืม
ทันใจกว่า เฮ็ดเสาโซ่ได้บ่เจ้าว่า
อืมครับ
วนแล้วเนาะ
เอากาบ ไปอ้อยดังไฟครับผม กาบกาบไม่กิ๊กได้ครับนี่ อืมบ่าวไส้ก็เป็นเซฟไส้เป็นคนเอาทานแล้วครับบัดที่นี่
หัดไว้
อืม
หัดไอ้เมีย
ไว้เล็กน้อยก็ได้เนี่ย
พอแล้ว เอาอยู่บ่เดี๋ยวมาหาให้ดอกไปเห็นกูคว้างเป็นบาป
อืม
โอ้โอ้ยหันน้ำจีเอง
อืม
ว้ายปล่อยไว้จังไหนมันสิติดเอง บ่ใส่ไฟ มันท่วมโลกซะก่อนทำให้ให้
นี่ครับ
ให้น้องเห็น
กำลัง
เจ้าของเป็นผู้ชาย
อันนี้เรียบร้อยแล้ววางเพิงแล้วบาดที่นี่
ต้องให้เขาพึ่งพาได้ หาไม่เห็นน้ำตา
เล็กน้อยกับ
บอกท่านเลยเด้
ฝา แผ่นเหล็กกับจะปิดครับผม
โอ้ย
ว่ากลัวหาไม่เห็นน้ำตาเลย
นี่ครับวิธีการเผาถ่านของ
กูกันอยู่โรงพยาบาลที่
มันว่าหามให้
สูตรบ่าวภูมิครับผม
ให้น้องเห็นน้ำตา
ร้อย ร้อยพุ่นเป็นตาอยู่ผู้เดียว
บ่ได้
บ่ลอยพ่อทางนี้อดไปเลย
ปั้น
มาหอดบ้านเขาจะว่าเอ้ยมึงว่ากูให้น้ำของว่ะ
บ่ได้ปั้นนั่นรูปแบบ อะไรก็มูนะครับเพิ่นใส่แผ่นเหล็กแล้วก็
หัวปุ่นพอแห้งแล้ว
เผาแล้วก็ปิด
คือใจแข็งเองนะ
ในการอยู่เด้ เพราะว่ามัน
อืมต้องเอาใจต้องเป็นที่พึ่งให้ครอบครัวอะไรตัวผู้อยู่
อืม
เขามีความเข้มแข็งแน่นอน
ก็จะว่า
ครับผมอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับนี่แหละครับ
เฮ้ย บางคนก็จะจะถามเนาะเอ้ยมันน้ำตาตกบ่น้ำพองบ่
ฝากไว้การสูตร กับสิเป็น เผาแต่ว่าก็
มัน
ให้
มีอีกหลายสูตรอยู่ครับ
พอแห้งแล้วคนอยู่แต่อยู่โรงพยาบาลพุ่น
เขาก็ให้อยู่แต่ว่าเขาให้เขาก็คือว่า
ผมอยู่ดีมีแห้ง
แต่เขาบอกพุ่นเนาะ
ไอ้น้องเขา
ด้วยกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ
แต่เขาบอก